สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากนะคะ ใครที่ติดตามนะคะ แล้วก็รออยู่ก็ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ จะมีเรื่องราวนะคะ มาเล่าให้ฟังก็เกี่ยวข้องกับตัวเลขด้วยนะ ก่อนที่เลขนี้จะดังจะอั้นนะคะ ก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันก่อนนะคะ ก็มีไม่เยอะถล่มเจ้ามือไปให้ราบเลยนะคะ สำหรับตัวเลขถล่มเจ้ามือนะคะ กับ เลข ก่อนจะดังและอั้นนะคะ เอาเลขก่อนจะดังก่อนเนาะ ก่อนจะดังและอั้นนะคะ ก็หกสี่สี่หกกับสองหกหกสองเนาะ แต่ถ้าถามจ๋าว่าหกสี่สี่หกมันมันดังอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็อั้นทุกงวดอยู่แล้ว ก็มาดูว่างวดนี้จะอั้นอีกไหม แต่ถ้าหยุดอั้นปุ๊บอะให้รีบซื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันจะออกแน่นอนนะ งวดเมื่อกี้นะ ยังถือนะคะว่า อ่า เลขที่ออกอะ เป็นเลขอั้นด้วยนะ หนึ่งห้าน่ะ เลขอั้นนะคะ จ๋าบอกไว้เลยนะว่า โอ้ยเลขอั้นน่ะ ออกบ่อยมากนะ อ่ะมาดูชุดถล่มเจ้ามือต่อนะคะ งวด งวดนั้นน่ะนะคะ งวดที่ผ่านมาถล่มเจ้ามือเขาให้มาสามเก้าห้านะคะสามเก้าห้างวดนี้มาตามต่อนะ งวดนี้นะคะให้มา หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นนะคะว่า มันจะเข้าไหม เพราะว่าเขาเขาก็บอกว่าเออมันมัน น่าลุ้นแล้วก็เป็นเลขแบบชุดเดียวหางเดียวด้วยเนาะ เออก็เอามาฝากดีกว่านะคะ เอามาดูเรื่องราวความฝันของแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าชอบนะ ชอบก็ไปจัดนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นฝันแรกนะ ฝันแรกนะคะ ฝันช่วงประมาณตีห้านะคะ ฝันนะคะว่านั่งรถไปกับแฟนนะคะ แฟนขับรถชนประตูบ้านคนอื่นอ่ะประตูไม้สีฟ้านะ ประตูไม้สีฟ้าแล้วดูดูบ้านเลขที่อ่ะเป็นบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าหรือสองเก้าใช่ไหมในฝันโมโหแฟนมากนะคะ ขับมาได้ง่ายนะคะ ชนบ้านนี้ครั้งที่สองแล้วอ่าทะเบียนรถนะคะอ่า เจ็ดสามเก้าห้า เจ็ดสามเก้าห้าโอ้ยขออภัยค่ะเจ็ดสามเก้าหกเออมันจะออกเก้าห้าอีกหรือเปล่าทำไมพูดผิดดีจังนะคะแต่ว่า บ้านเลขที่น่ะ ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้าส่วนทะเบียนรถอ่ะเจ็ดสามเก้าหกเอออันเนี้ยนะคะลองลุ้นดูเขาบอกว่าชนมาสองครั้งแล้วอันนี้พูดพูดตอนอยู่ในฝันนะคะก็เลย เอ่อ เอามาฝากเพื่อนๆนะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้เรื่องรถหรืออะไรอย่างเงี้ยมันส่วนมากมันจะออกนะตัวเลขมันจะออกนะคะค่อนข้างด้วยแหละค่อนข้างที่จะแบบว่า น่าลุ้นด้วยนะคะอ่ะต่อมานะคะอีกหนึ่งท่านฝันไว้นะคะว่า ฝันเห็นเลขนะคะสองเจ็ดตัวสีแดงไม่รู้จะมาแบบว่า จะมาไหมเพราะว่าปกติเป็นคนฝันเห็นแบบ ตัวแดงไม่ค่อยออกแต่งวดนี้นะคะฝันเห็นเป็นตัวสีแดงไงสองเจ็ดอีกแล้วก็เลย เออแต่ว่าตัวเราอ่ะก็ต้องลองลุ้นนะคะจับเอาไปลุ้นกันก่อน ต่อมา เรื่องราวนี้นะคะ จะบอกว่า <laughs> จะจะอ่านตอนแรกจ๋าก็บอกเออมันก็แปลกนะ ไม่ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะคะที่บอกว่าแปลกก็คือว่า ฝันแบบเนี้ยนะจ๋าตัวจ๋าเองจ๋ายัง ไม่เคยเลยนะคะไม่เคยจะฝันเลยแบบนี้เนาะ อ่ะมาดูนะคะมาฟังกันฝันว่านะคะฝันเห็นเปรตอยู่หน้าบ้านนะ ฝันเห็นเปรตอยู่หน้าบ้านผิวขาวอมชมพูเลย เออเปรตอะไรจะผิวขาวอมชมพูนะ ไม่ดำนะคะไม่คล้ำแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าเพศอะไรนะพอเข้าไปในบ้านเหมือนอ่าพูดกับตัวเองนะคะว่าตัวอะไรไม่รู้อยู่หน้าบ้านนะอ่าเรา ตัวเราอะในฝันอะตัวเราก็โดนแม่ด่านะคะว่าทำไมไม่พูดกับเขาดีๆให้บอกว่าเขาสวยเขาหล่อจังแบบนี้สิอ่าพอเราเดินไปดูที่หน้าบ้านอีกทีเปรตก็ยังยืนอยู่ตรงป้ายทะเบียนบ้านนะตรงแบบ ในรูปอะอาจจะให้ดูรูปเลยนะคะแบบนี้หมายความว่ายังไงนะคะ พูดง่ายๆเลยนะคะฝันแบบเนี้ยไม่ต้องอะไรเยอะ เอาทะเบียนบ้านไปลุ้นโชคเลยไม่รู้ว่าเขาจะมาให้โชคหรือเปล่าหรือเขาอยากให้เราเอาเลขเนี้ยไปลุ้นนะคะ อ่ะนั่นก็คือทะเบียนบ้านเนาะหนึ่งเก้าหนึ่งทับสิบสามนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งทับหนึ่งสามเพราะว่าอะไรนะคะ ฝันเห็นเปรตยืนอยู่ตรงทะเบียนบ้านนะไม่ใช่ตรงบ้านนะตรงทะเบียนบ้านเลยอ่ะเออมันถ้าถ้าถามถึงเนี่ยถ้าตรงทะเบียนบ้านนะ เขา เจาะจงตั้งใจจะให้เราซื้อเลขนี้เพื่อที่จะได้มีโชคหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้ไงเออแต่ว่าถ้าพูดถึงอ่ะ เราเอาแบบตรงๆตรงนี้เลยนะคะไปเสี่ยงโชคเลยดีกว่านะคะ อ่ะอย่าลืมนะคะว่าเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันเนาะอ่ะต่อมานะคะชุดเขยบุรีรัมย์นะงวดที่แล้วเข้านะเข้านะคะห้าเก้าเก้าห้านะ อ่ะผมไม่ใช่อาจารย์ถ้าลงไปแล้วมีเสียวทั่วอำเภอแต่เจ้านะคะอันแน่ๆตัวเลขนะคะนั่นก็คือสี่ศูนย์สามกับสามสองหกนะในงวดวันที่หนึ่งกุมภานะ สี่ศูนย์สามกับสามสองหกเอออันนี้นะคะก็น่าลุ้นเนาะเลขสวยด้วย มีอีกหนึ่งชุดนะคะที่จ๋าอยากฝากก็คือว่า เป็นอ่าเรื่องราวนะคะเรื่องราวของน้องเนาะ บอกจะบอกว่าไงนะคะอยู่ๆอ่ะอยู่ๆนะคะน้องเขาบอกว่าอ่าให้ซื้อเลขนี้ให้หน่อยงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนะคะให้ซื้อเลขนี้ให้หน่อยว่า อ่าเขาบอกว่า มั่นใจมากเออมั่นใจมากไม่เคยบอกหวยเลยวันนี้มาแปลกนะคะแต่บอกให้ซื้อเก้าห้างวดที่แล้วนะ วันนี้จัดต่อ วันนี้จัดมาอีกนะคะ งวดนี้บอกมาแล้วนะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะหกสี่ บอกนะคะว่าชอบนะ หกสองกับสี่สอง เออ จะมาหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเราเราลองลุ้นนะลองเอาไปลุ้นเพราะว่าอ่า ตัวเลขหรือว่าข้อมูลแต่ละที่อ่ะมันมันมันก็ค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีหลายที่มาอยู่ที่เราชอบที่มาไหนส่วนอีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะฝันเราช่วงช่วงตีสองนะมีงานเลี้ยงมีการจุดพลุอะไรน่ะแล้วก็เป็นกระดาษที่ด้านหน้าเวทีมีการจุดพลุเพื่อหาผู้โชคดีพอเขาดึงเชือกนะคะเลขเจ็ดสี่สองสองก็ลอยมาในอากาศเลยเออนะคะเจ็ดสี่สองสอง จะเบิ้ลอีกไหม เบิ้ลบ่อยมากนะอ่าแล้วแต่แต่ห่างเลขเบิ้ลคราวนี้มันก็กลายมาเป็นเลขอั้นที่ออกอีกตอนแรกอ่ะจะเบิ้ลจะหามาบ่อยมากนะพอพอเบิ้ลหามาเยอะแล้วคราวนี้มันก็กลายเป็นแบบว่า เบิ้ลหามาเยอะใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าอ่าเป็นเลขอั้นออกแทนอีกนะคะซึ่งเลขอั้นอ่ะก็ออกบ่อยมากเหมือนกันดังนั้นนะคะวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใครที่อยากได้มะขามหวานนะคะอ่าพันธุ์สีทองนะคะวันนี้เข้าสวนนะคะถึงสวนแน่นอนรถกำลังซ่อมอยู่นะรถกำลังซ่อมอยู่ ไม่เป็นไรนะคะวันนี้ยังไงก็ต้องถึงสวนนะความพยายามอย่างเดียวของจ๋าคือต้องไปสวนให้ได้นะคะเมื่อวานนะรถเสียเสียเซลล์เลยนะคะใครที่รออยู่รออีกนี้นะคะจ๋าต้องขออภัยเพราะว่า มันขึ้นเขาอ่ะถ้าใครอยู่แถวนี้นะจะรู้นะว่าผาแดงขึ้นเขาแล้วรถเก่าว่า เออยังไม่มีรถใหม่ขับเหมือนคนอื่นเขา <laughs> ก็ขึ้นเขาลงเขาผาแดงเนาะเขาชันมากเนาะแล้วคราวเนี้ย ออยรั่วนะหม้อน้ำอ่ะอ่าตรงออยอ่ะรั่วแตกก็เลย ต้อง ให้รถที่อู่อ่ะไปลากกลับมาซ่อมเออแต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องไป คันเดิมนะคะคือเราไม่ท้อนะคะเราไม่ท้อเพื่อ เอฟ ซี เพื่อลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอยากทานนะคะอ่ะ จ๋าขอบอกนะเดี๋ยวจ๋าจะไปไลฟ์สดที่สวนเลย สีทองแท้นะคะเหมือนกับว่า แรกๆจ๋าก็โดนหลอกนะ คือว่าจ๋าไม่รู้ว่าหน้าตามันน่าโดนหลอกขนาดน่าหลอกได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณเนี้ยอ่าวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดที่สวนให้เพื่อนๆได้ชมกันกันนะคะรอรอรถซ่อมเสร็จก่อนนะคะอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ